สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็จะมีประเด็นพวกของโบราณสถานอะไรต่างๆ ที่ทางฝั่งกัมพูชาชอบเคลมว่าเขาเป็นต้นกำเนิดวัฒนธรรมแถวนี้ดังนั้นโบราณสถานหรืออะไรเนี่ยของเขาจะเก่าที่สุด มันก็มีเคลมหลายเรื่องนะครับก่อนหน้านี้ก็ชุดไทยบ้างเขมรกุนขแมบ้างอะไรเยอะแยะโบราณสถานนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่พูดกันเรื่อยๆโดยที่เขาก็จะเอาอ้างเรื่องนครวัดนะครับเก่าแก่ที่สุด ล่าสุดก็อย่างที่เราทราบนะครับมรดกเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกเนี่ยก็อายุเก่าแก่มากๆ 1,700 ปีทำเอาทางฝั่งเขมรเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเดือดร้อนเลยมีอาการกระวนกระวายนอนไม่หลับก็เนื่องจากเมืองโบราณศรีเทพเป็นแบบอิฐอะไรอย่างนี้นะครับทางเขมรเคยพูดว่าก่อนหน้านี้พวกโบราณสถานอิฐเนี่ยมันเป็นของใหม่ <laughs> ปรากฏว่ามันเป็นของเก่าแล้วก็ดูดีนะครับทำให้เขาร้อนรนทนไม่ได้แล้วก็โดยความที่ถ้าเป็นไปตามนั้นเนี่ยเมืองโบราณศรีเทพจะเก่ากว่าทางนครวัดอีกเขาก็เลยอาจจะแบบว่าอดรนทนไม่ไหวเพราะถ้าเกิดว่าดูแบบนี้ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็เหมือนกับว่าไทยเนี่ยน่าจะเป็นต้นกำเนิดคือซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่ทราบว่าเมื่อก่อนเขมรก็คือเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับไม่รู้ว่าจะมาแย่งกันเก่าทำไมก็จุดกำเนิดเนี่ยก็น่าจะมาจากเมืองไทยอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานที่อยู่ในเขมรเองเนี่ยดีไม่ดีก็คนไทยเป็นคนสร้างด้วยล่าสุดนะครับทางฝั่งเขมรเนี่ยไม่ยอมแพ้แน่นอนก็อวดโบราณสถานของเขาเลย โบเรอังกอร์พนมดาครับ นี่เลยครับ โดยเขาก็มีการ โพสต์รูปแล้วก็เขียนข้อความไว้ว่ารัฐบาลกัมพูชาวางแผนที่จะรวมวัดโบเรอังกอร์พนมดาเป็นมรดกโลกความเก่าแก่เนี่ย 2,100 ปีเลยทีเดียวทางฝั่งไทยก็ไม่ค่อยเชื่อว่าจะอายุมากขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงลักษณะแบบนี้มันก็เหมือนเป็นวัฒนธรรมทางที่ได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งอินเดียซึ่งอินเดียเนี่ยเขาเริ่มมีวัฒนธรรมตอนประมาณสักลักษณะสร้างสไตล์นี้ประมาณศตวรรษที่ 8 แต่ถ้าเกิดว่าของทางฝั่ง กัมพูชาเก่าขนาดนี้นะครับ ก็หมายความว่าอาจจะอยู่ราวๆประมาณศตวรรษที่ 6 ซึ่งมันจะทำให้ ประวัติศาสตร์หรือข้อมูลบิดเบือนเขาก็เลยทางฝั่งไทยก็มีการบอกว่าให้ตรวจหาอายุคาร์บอน <laughs> จะได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโบราณสถานมีความเก่าแก่เท่าไหร่กันแน่เพราะว่าการใช้คาร์บอนตรวจเนี่ยมันสามารถรู้อายุได้ นี่นะครับก็มีการพูดถึงเกาะแกที่อ้างว่า 1,100 ปียังอ้างอิงจากจารึกของไทยใช้คาร์บอน-14 ผ่านเครื่องเร่งอนุภาค AMS ผลคือความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 30 ปีทางฝั่งไทยก็บอกว่าให้ใช้ตัวเนี้ยตรวจเลยแหมชอบอ้างเหลือเกินแต่ว่าต่อให้เขาเก่า 2,100 ปีก็มีการพูดถึงบ้านโนนวัดของไทยที่ 6,000 ปีเลยนะครับอายุ 6,000 ปีแล้วก็มันจะมี ซากมีพวกของที่แบบว่าแสดงให้เห็นถึงหลักฐานว่าเก่านะครับมีปลาช่อน 3,000 ปีด้วยโอ้โหต้องบอกว่าเก่าจริงๆนี่คือภาพปลาช่อน 3,000 ปีในหม้อดินเผาจากหลุมที่บ้านโนนวัดนครราชสีมานะครับต่อให้เขาเก่าแค่ไหนแต่ว่าของไทยก็ยังเก่ากว่าอยู่ดีมันแสดงเห็นว่าเราก็มีอารยธรรมแล้วก็มาอยู่ตรงนี้มาช้านานนะครับ นี่นะครับเรียกว่าเป็นแหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด เก่าแก่จริงๆเนี่ยชัดเจนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เขาตั้งข้อสงสัยก็คือโบเรอังกอร์เนี่ยดูแล้ว สภาพยังดูใหม่ไม่ค่อยมีซากปรักหักพังสักเท่าไหร่แล้วจะมาอายุ 2,000 ปีได้ยังไงเพราะของเราเนี่ยพนมรุ้งเนี่ยยังดูมีซากปรักหักพังเยอะกว่านี้แล้วเราดูแลมาดีอันนี้ครับ ดูแล้วแบบว่าก็ไม่อะไร สภาพดูดี ก็ต้องตรวจอายุครับถ้าอยากจะรู้จริง <laughs> ว่าเท่าไหร่กันแน่ เนี่ยครับผม สภาพดูใหม่มากเขาก็เลยมองว่ามันไม่ใช่อ่ะแล้วดูลักษณะลายเนี่ยแหมดูแล้วก็ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนเขมรทำกันสร้างไว้ก็ได้นะอาจจะเป็นคนขอม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ